เรามาฟัง case study กัน
ครับ
ลูกเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วงเล็บ นักเรียนกวดวิชาเจ้าค่ะ ลูกและน้องสาวมีความเข้าใจในทุกๆโครงงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มีความตั้งใจที่จะร่วมสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อย่างเต็มที่ เต็มกำลัง ในทุกๆโครงงานเจ้าค่ะ ลูกกราบขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อฝันในฝันถึงคุณพ่อคุณแม่ของลูกด้วยเจ้าค่ะ คุณพ่อของลูกมีบุตรทั้งหมด13 คน
โอ้
ต่อมาเมื่อมีลูกหลายคนจึงรับภาระไม่ไหวได้ยกให้ผู้อื่นตั้งแต่แรกเกิดไป1 คน
ครับ
จึงเหลือเพียง12 คน
โอ้
คุณพ่อมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง ฐานะครอบครัวขณะนั้นยากจนมาก มีชีวิตที่ลำบาก ตอนเล็กๆลูกต้องออกไปเก็บผักบุ้ง น้องชายต้องออกไปจับปลามาทำอาหารให้ครอบครัว เพราะอายุได้ 7-8 ขวบ ก็ต้องออกไปรับจ้างทำงานตามที่ต่างๆอ่านหนังสือไม่ออกจนมาได้เรียนหนังสือตอนโต
ครับ
อายุได้20 กว่า
โอ้
ส่วนน้องอีก5 คนได้เรียนหนังสือตั้งแต่ยังเล็ก ช่วงที่พ่อรับจ้างก่อสร้าง ท่านได้ติดเฮโรอีนตลอด
ว้า
จนมีอาการไม่มีเรี่ยวแรง ช่วงหลังจึงต้องมาทำอาชีพขายของเก่า แต่มาเลิกเฮโรอีนเพราะกลัวถูกตำรวจจับ ลูกๆก็ได้หาซื้อฝิ่นมาให้พ่อแทน
โอ้โห
โอ้ สุดยอดลูกเลย
ครับ
แต่ภายหลังพ่อก็กลับมาติดเฮโรอีนใหม่
โอ้
ติดจนเสียชีวิต เท่าที่จำได้ชีวิตของคุณพ่อลูกไม่เคยเห็นคุณพ่อทำบุญอะไรเลย ตอนยังเล็กเห็นท่านฆ่าเป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้มาทำอาหาร
ครับ
ให้ลูกๆตามเทศกาลต่างๆจนช่วงสุดท้ายของชีวิต ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้อยู่1 ปี มีอาการเพ้อและเสพยาจนเสียชีวิต ขณะนั้นลูกอายุได้เพียง10 ขวบ ตอนคุณพ่อเสียชีวิตท่านเป็นห่วงครอบครัวมาก เพราะเสียในขณะที่ครอบครัวกำลังลำบากมาก ลูกก็ยังเล็กๆแม้แต่บ้านก็จะไม่มีประตูบ้าน
โม
โอ้ยังกับบนสวรรค์นั่นเนอะ
โอ้ ครับ
หลังจากพ่อตาย น้องชายของลูกก็ได้เห็นพ่อเดินอยู่ที่ระเบียงบ้านบ้าง
ครับ
มาเข้าฝันบ้างทำให้ลูกๆถูกหวยบ้างได้ลาภบ้าง เช่นเดินไปตลาดเจอสร้อยทองหนัก1 บาท
อ๋อ
ได้เอาไปขายมาเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ลูกๆจึงคิดเอาเองว่าคุณพ่อคงเป็นห่วงครอบครัว จึงพยายามหาทางช่วยเหลือพวกเราโดยให้หวยและเข้าฝัน
ครับ
จะเป็นจริงอย่างที่ลูกสันนิษฐานหรือเปล่าเจ้าคะ
ครับ
หลังจากพ่อเสียชีวิตคุณแม่ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเลี้ยงลูกทั้ง12 คน มาด้วยความยากลำบากเจ้าค่ะ คุณแม่ของลูกมีชีวิตที่เหมือนชาวจีนทั่วไป ชีวิตลำบากมากเพราะยากจน และมีลูกมากถึง13 คนด้วยกัน
ครับ
แต่บั้นปลายชีวิต แม่เป็นคนที่ชอบทำบุญตักบาตรเป็นประจำเช้าวันหนึ่ง ขณะที่เตรียมตัวจะตักบาตร คุณแม่กำลังจะบอกลูกๆให้นำอาหารมา เพราะพระกำลังจะมาถึงแล้ว ทันใดนั้นเองคุณแม่ก็ล้มฟุบหมดสติทันที ด้วย โรคเส้นเลือดในสมองแตก
อ๋อ
หมอได้ใช้เครื่องปั๊มหัวใจดึงกลับมาและก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ในวันเดียวกัน
ครับ
รวมอายุได้62 ปี ลูกก็เลยคิดว่าแม่คงจะไม่ลำบาก เพราะท่านไปในขณะที่ใจเป็นกุศล แต่ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานนะคะ
ครับ
ชีวิต ในวัยเด็กของลูกและน้องๆลำบากมากเจ้าค่ะ เมื่อลูกโตขึ้นก็ได้แต่งงานชีวิตจึงเริ่มดีขึ้นบ้าง สามีเปิดร้านขายแก๊ส ภายหลังได้มาทำธุรกิจก่อสร้าง ซื้อขายบ้านเริ่มมีกำไร ฐานะทางครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น ปี 2535 ก็ได้มีโอกาสขึ้นปฏิบัติธรรมที่พนาวัด ทำให้ได้รู้ว่า ลูกเกิดมาสร้างบารมี โดยมีน้องสาวเป็นยอดกัลยาณมิตร จึงเริ่มทำบุญทุกๆบุญที่วัดพระธรรมกาย อย่างสุดกำลัง มีเยอะแยะเลย ปัจจุบันทำธุรกิจเปิดคลินิกและขยายไปถึง4 สาขา
โอ้
ชีวิตของลูกก็ดีขึ้นเรื่อยๆเจ้าค่ะ
ครับ
ลูกและน้องสาวเขากราบเรียนถามดังนี้ 1. ขณะนี้คุณพ่อคุณแม่ของลูกอยู่ที่ไหน ความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง ท่านได้รับบุญที่ลูกๆทำให้หรือไม่เจ้าคะ พ่อทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตเมื่ออายุเพียง50 ปี ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ เหตุใดลูกจึงมีพี่น้องมากถึง13 คน และยังมีชีวิตที่ลำบากมากในช่วงแรกของชีวิต เหตุใดพี่สาวจึงถูกยกให้คนอื่นตั้งแต่แรกเกิด แยกออกจากครอบครัวไปแค่คนเดียว
ครับ
และได้ไปอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดีกว่าครอบครัวของลูก ทำไมพี่น้อง13คนจึงได้เข้าวัดแค่3คน ส่วนน้องลูกรักวัดรักหลวงพ่อและเข้าใจโครงงานของหลวงพ่อทุกอย่าง แม้ทั้ง3สิ่งจะเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่า จะต้องทำบุญให้ได้เดือนละ 1M ทุกเดือน
สาธุ
ตอนนี้จึงตั้งใจทำธุรกิจอย่างเต็มที่ ความตั้งใจของน้องสาวจะสำเร็จสมปรารถนาหรือไม่เจ้าคะ แหม กราบขอพรหลวงพ่อด้วยพรก็พอให้ได้ลูก แล้วทำอย่างไรจึงจะเกิดมาพร้อมทุกอย่างตั้งแต่เกิด ไม่ลำบากเหมือนอย่างชาตินี้เจ้าคะ
ครับ
เรามาดูกันเลย
ครับ
พ่อ ทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตตอนอายุ50กว่า ด้วยมะเร็งลำไส้ อันนี้ก็ฝันในฝันแล้วนะ
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
ครับ
ฝันในฝันไปเรื่อยเปื่อยนะ
ครับ
จะไปคิดอะไร ฟังเพลินๆ
ครับ
เพราะรายการนี้เป็นรายการเล่าฝันให้ฟัง
ก่อนนั่งธรรมะ
ก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
หายใจสบายนั่งธรรมะจะได้ดี
ครับ
แต่มีความรู้บ้างก็เอาไว้แค่ติดขาติดแข้ง
ครับ
มันถึงก็ใส่บาแบกหาม
ครับ
เราตกลงกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วลืมไปแล้ว
ไม่ลืมครับ
เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของความฝันนะ
ครับ
จะเป็นตุเป็นตะอะไรกันไป ก็ฝันไปว่า โรคของพ่อน่ะเกิดด้วยกรรมในอดีตและปัจจุบัน กรรมในอดีตท่านเคยฆ่าคน
โอ้
โดยเรื่องก็มีอยู่ว่า ได้ทำการค้ากับเพื่อน
ครับ
แล้วก็ถูกเพื่อนโกงเอาเงินไป เลยแค้น แค้นมากๆแค้นก็เลยคิดฆ่า
ครับ
ก่อนฆ่าก็มีปากเสียงกันจน บันดาลโทสะ จึงเอามีดแหลมๆแทงไม่ยั้งที่ท้องจนตาย
อ่า
บวกกับกรรมปัจจุบันฆ่าสัตว์เป็ดไก่เป็นต้น กรรมปาณาติบาต ทั้งในอดีตและปัจจุบันจึงทำให้ เป็นมะเร็งในลำไส้
ครับ
ตายไปแล้ว จิตท่านเศร้าหมองมาก เพราะเห็นภาพที่ตัวทำไม่ดีเอาไว้ หลายอย่าง
โอ้
โดยเฉพาะที่เป็นอาจินกรรมคือ การเสพยาฝิ่นเสพเฮโรอีน
ครับ
เป็นภาพหลักคือจะเห็นเป็นภาพหลักๆภาพรองลงมาก็ห่วงครอบครัวห่วงลูก
โอ้ครับ ครับ
และถัดไปก็เป็นภาพฆ่าสัตว์
ครับ
แต่ภาพหลักๆที่ติดอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นก็วูบไปทันทีเลย
โอ้
ตายก็วูบไปมหานรกขุมห้าทันที
โอ้
ตอนนี้ท่านมีกายใหญ่โตขนาดภูเขาลูกย่อมๆมีผิวสีดำ เปลือยกาย ผอมแห้งเห็นกระดูก กำลังถูกนายนิรยาบาลหลายตน ซึ่งเกิดขึ้นโดยวิบากกรรม ของตนเอง
ครับ
จับมือจับเท้านะไม่ให้ดิ้น แล้วก็ให้นอนหงาย และนาย นิรยาบาลอีกตนหนึ่ง ก็เอาแท่งเหล็กร้อนสีดำๆตรงปลายจะมีควันกรดร้อนพุ่งออกมา
อ๋อ
ให้สูด แล้วก็เสียบเข้าไปในปาก
อา
ควันกรดก็เข้าไปกัดกินภายในร่างกาย ดิ้นพลาดพลาด แต่ก็ดิ้นไม่หลุดเพราะถูกนายนิรยาบาลจับเอาไว้
ครับ
ทรมานมากเจ็บปวดจนตาย ตายแล้วก็ฟื้น ฟื้นแล้วก็ตายยากนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ท่านจะอยู่ในสภาพอย่างนี้อีกยาวนานนะลูกนะ
อ๋อ
เพราะนั้นบุญที่ทำไปตอนนี้ท่านรับไม่ได้หรอกโดยวิธีธรรมดา แต่ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลก
ครับ
แต่ว่าที่คุมบุญให้ด้วยวิธีพิเศษ ซึ่งมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราและทีมงานนั่น
ครับ
คุมบุญไปให้ด้วยวิธีการพิเศษ ก็จะค่อยๆผ่อนหนักเป็นเบา
ครับ
แต่ถ้าวิธีธรรมดานั้นยาก ที่ลูกๆเห็นว่าท่านมาเดินอยู่ที่บ้านมาให้หวยนั้นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลยเพราะท่านไปมหานรก
ครับ
แต่เป็นความ คำนึงคิดถึงพ่อ จึงเข้าใจว่าเป็นพ่อแล้วก็เห็นเป็นพ่อ
ครับ
แต่ความจริงเนี่ยไอ้ที่ถูกหวยหรือว่า ได้อะไรมานั่นน่ะ มันเป็นเพียงเศษบุญเก่าของลูกที่ทำมา
อ๋อ
เศษบุญเก่าๆทำให้ได้ลาภนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
เศษของบุญ ส่วนแม่ ตายด้วยจิตผ่องใส เพราะใจอยู่ในบุญ พอเป็นลมวูบไปก็เหมือนหลับแล้วตื่นกลางวิมานทอง ขนาดย่อมย่อมขึ้น อยู่บนชั้นดาวดึงส์เฟส 3
โอ้ โอ้
บุญส่งผลไปก่อน
ครับ
ซึ่งก็ยังไม่ควรประมาทนะลูกนะ เพราะมีบาปฆ่าสัตว์ รอคอยอยู่ ต้องทำบุญทุกๆบุญซ้ำๆและอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆซึ่งท่านสามารถอนุโมทนาบุญได้ที่มีลูกมากถึง13คนเพราะ
ครับ
แม่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ซึ่งนิยมมีลูกมากๆอยากมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีบุญอยู่นิดหนึ่ง คือครั้งหนึ่ง นี่ในอดีตนะ
ครับ
ท่านเคยจับปลาได้ตัวหนึ่ง ในท้องมันมีไข่เต็มเลย
อ๋อ
เกิดความสงสารมัน
อ๋อ
โอ้ นี่เราต้องฆ่าอีกหลายชีวิตเลยเนี่ยสงสาร เลยปล่อยปลาตัวนั้นไป
ครับ
แล้วก็นึกในใจว่า จะว่าเป็นอธิษฐานก็ไม่เชิงนะมันเป็นความปรารถนามากกว่า
ครับ
อยากจะมีลูกเยอะๆไปทุกชาติ
อ๋อ
ชาตินี้ก็เลยมี
โอ้โห
แค่13คนก่อน
โอ้ โห
ส่วนพี่สาวที่ถูกยกให้ไปอยู่กับครอบครัว ที่มีฐานะดีกว่า ครอบครัวของลูกนั้นน่ะเพราะเขามีทานบารมีมาดีกว่านะสิ
อ๋อ
บุญก็เลย ชิงช่วงเอาไปอยู่กับตระกูล
อ๋อ
หรือครอบครัวที่ดีกว่าทำให้ชีวิตสบาย
ครับ
ส่วนคนอื่นนำมาดีตอนโตเพราะว่า ตัดสินใจทำบุญช้า
อ๋อ
เวลารู้เรื่องข่าวของบุญด้วยตัวเองก็ดีหรือใครมาบอกก็ดีเนี่ย กว่าจะตัดสินใจแต่ก็ช้าช้า บอกให้ รอรูปหลวงปู่
ครับ
ก็คิดแล้วคิดอีกอยู่นั่นแหละ
ครับ
บุญจึงส่งผลช้า
ครับ
นี่ในอดีตนะนี่ในอดีต
ครับ
อันนี้เมื่อกี้ว่าเอง
ครับ
กว่าจะรวยได้ก็ต้องใช้เวลานอนหน่อยนะ ก็มันทำช้านะ
ครับ
เพราะบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต
ครับ
ทำตอนไหนเราก็ได้ตอนนั้น
ครับ
ทำช้าได้ช้าทำเร็วได้เร็วทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อย ทำแล้วเสียดายรวยแล้ว ตอนหลังรักษาทรัพย์ไม่ได้หายอีก
ครับ
มันแหมมันเรื่องละเอียดอ่อนเลยเนี่ย3คนพี่น้องมีสายบุญร่วมกันมากับหมู่คณะและครูไม่ใหญ่จ้า
ครับ
โดยเฉพาะใครมีความรู้สึกรักวัด รักหมู่คณะรักครูไม่ใหญ่มาก ก็เพราะทำบุญร่วมกันมามาก
ครับ
ตามกันติดกันมาเลยไม่ใช่เพียงแค่ติดตาม
โอ้ ครับ
แต่ที่พลัดไปลำบากในตอนแรกก็เพราะความตระหนี่ในตอนต้น
อ๋อ
แล้วก็คิดสร้างบุญช้าช้า
ครับ
บุญก็เลยส่งผลช้า
ครับ
มักจะมีปีติในบุญภายหลังที่ทำไปแล้ว
อ๋อ
คือนานทีเดียว
ครับ
ความรู้สึกช้าเหลือเกิน
โอ้โห
จะต้องทำบุญเนี่ยมันถูกหลักวิชานะลูกนะ
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำและหลังทำแล้ว ถ้ามีปีติสาคราวก็จะมีความสุขทั้งสามวัย
ครับ
คือวัยต้นก็สุขวัยกลางก็สุขวัยปลายก็สุข
ครับ
แล้วทำบุญจะต้องไม่เสียดายในภายหลังนะลูกนะ
ครับ
เสียดายในภายหลังนี่พอได้ทรัพย์มา พอช่วงเสียดายทรัพย์ก็ล่มสลายเหมือนกัน
ครับ
ดวงบุญในปัจจุบันของน้องสาวนะสามารถทำได้ อย่างที่ตั้งใจว่าจะทำเดือนละเอ็ม
โอ้สาธุ
แต่มันก็ยังไม่สม่ำเสมอ นะลูกนะ บางเดือนจะได้ บางเดือนมันก็ยังไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่หมอดูนะ
ครับ
ให้ทำบุญต่อไปเรื่อยๆไอ้นี่ก็ฝันไปเรื่อยเปื่อยแหละ
ครับ ครับ
ทำบุญต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ประกอบเหตุไปเรื่อยๆอธิษฐานไปบ่อยๆสักวันหนึ่ง เมื่อบารมีของเราเต็มเปี่ยม ก็จะได้ สมปรารถนา เดือนละเอ็มทุกๆเดือนเองในภายหลัง จะช้า และเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองแหละลูกเอ้ยอย่าทิ้งความตั้งใจที่ดีของเราก็แล้วกัน มุ่งมั่น ประกอบเหตุสร้างบารมีเรื่อยๆไปนะลูกนะ นี่ก็เป็นเรื่องย่อๆของ Case Study ในวันนี้